นี่ครับทางจากบ้านหนองปรีงนะครับผมจากบ้านหนองปรีงไปบ้านโชกใต้นะครับ ก็ทางก็ค่อนข้างที่จะเป็นหลุมเยอะนะครับผม นี่ครับ รอมาตั้งหลายปีก็ไม่มีลาดยางสักทีครับผม มีแต่หลุมนะครับ นักเรียนสัญจรไปเรียนก็จะลำบากนิดนึงนะครับรถไปไหนมาไหนก็ ลำบากนิดนึงนะเพราะว่าหลุมมันเยอะนะครับก็ ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับผม บ้านมรุจรุงหนองปรีงนะครับมีลาดยางนะครับ มีลาดยางนะครับแต่พอมาโซนนี้นะครับก็ลาดยางไม่มีนะครับผม น่าจะเป็นรอยต่อหมู่บ้านนะครับ นี่ก็หลายปีแล้วครับผม จริงชาวบ้านก็อยากได้ลาดยางอยู่นะครับเพราะว่า ทางมันขี้เหร่นะครับ ดูครับหลุมครับมานับเลยนะครับเป็นพันหลุมนะครับ เยอะแยะหลุม ยางสงกรานต์นะครับ ทางอบต.ก็มีงบมาปรับที่ดินให้นะครับปรับ ทางนะครับทำการเกรดบดอัดนะครับให้เรียบนะครับ แต่พอเวลาหน้าฝนมาก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมนะครับเหมือนเดิมเพราะว่า มันเจอฝนเนาะ รถวิ่งประจำนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็สู้การทำถนนไม่ได้นะครับดูครับหลุมลึกใหญ่เหมือนกันนะครับผม นี่ครับทางไปหมู่บ้านก็ค่อนข้างทุรกันดารนะครับผม ใครมาช่วงนี้ก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่าทางขี้เหร่ นะครับ ใครที่สัญจรไปมาเส้นนี้ก็ทำใจไว้เลยนะครับผม ไม่นานท่านจะต้องเข้าอู่นะครับ เพราะว่าหลุมมันเยอะรถเสียนี้เสียนู่นนะครับผม อันนี้รองบลุงตู่นะครับเนี่ยลุงตู่ อยู่นะครับไม่ได้ลาดยางเลยน่าจะเป็นลุงตู่ออกนั่นแหละน่าจะได้ลาดยางนะครับ นี่ครับสัญจรไปมาก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ต่อไปก็จะเลี้ยวเข้าสวนมะเดื่อนะครับผมเลี้ยวซ้ายนะครับ สำหรับใครที่มาสวนมะเดื่อนะครับต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับทางไปบ้านผมก็สูสีนะครับผม นี่ฮะทางก็จะสวยอย่างนี้แหละอย่างที่เห็นนี่แหละ นะครับ นี่ก็คือทางที่ดีที่สุดแล้วนะครับทางไปบ้านผม นะครับไม่มีทางไหนที่ดีกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่านี่คือทางที่ดีที่สุดนะครับผม ดูครับโอ้ถนนหนทางสุดยอดนะครับ ถ้ามือใหม่ตกทุ่งนาแน่นอนนะครับผม เปรียดขับเล่นมวนสนุกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหลุมใหญ่เลยนะครับผม หลุมใหญ่เลยนะครับต้องหลบให้ดีนะครับหลบไม่ดีก็ติดลมนะครับเนี่ยผมก็ยังหลบยากเลยนะครับ อันตรายนะครับ ทางนะครับ อันนี้ฝนหยุดนะครับฝนไม่หยุดเมื่อกี้ก็ ทางเละตุ้มเป๊ะนะครับ มันจะเป็นหน้าฝนก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม ก็ได้แต่ทำใจนะครับผมทำไงได้เพราะเราไม่มีงบประมาณที่จะมาทำนะครับ นะครับทางมีแต่ขี้เรนะครับผม ก็ทำไงได้นะครับหน่วยงานเขาก็ไม่ค่อยสนใจแล้วว่าทางเรามันเป็นทางไปนานะครับ ก็ต้องดูแลช่วยเหลือตัวเองเอานะครับ บางคนจะบอกว่ามีถนนให้วิ่งก็ดีแล้วจะเอาอะไรมากมายนะครับ แต่เราก็อยากสื่อให้เห็นนั่นแหละว่าทางบ้านเรามันขี้เหร่จริงๆนะครับ ดูครับผม เละตุ่มเปะเอามาเละตุ่มเปะนะครับ เนี่ยมีไฟฟ้า บอกเลยว่าที่นี่มีไฟฟ้าเข้าผมตอนผมเรียนอยู่ป.6 นะครับป.6 ก็อายุกี่ปีอ่ะตอนนี้ผม33 ปีแล้วนะครับคิดเอาเองนะครับ นี่ครับถนนทางนะครับ ที่นี่ก็เป็นตายายนะครับพามาอยู่นะครับบ้านเดิมแต่ก่อนก็อยู่ในลำดวนครับ ก็ตายายพามาอยู่ทุ่งท้องนานะครับ ก็ตามกันมาเรื่อยนะครับตอนนี้มี14หลังคาเรือนนะครับผม นี่ ดูครับถนนหนทางนะครับ ก็ มีไฟฟ้าเข้าก็ดีแล้วครับผม แต่เด็กนักเรียนไปเรียนก็ค่อนข้างที่จะลำบาก เหมือนกันนะครับ ต้องขับเบาๆเด็กนักเรียนนะครับ ดูครับเละตุ้มเป๊ะมาเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพจริงนะครับข้างนอกรถนะครับ นี่ครับ ทาง 2020 นะครับ เละตุ้มเป๊ะอย่างนี้แหละครับผม สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงนะครับ ใครอยากมาเที่ยวชมก็ยินดีครับผมมาเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับตอนหน้าฝนนะครับ ขับรถเล่นสบายๆนะครับใครสนใจมาเที่ยวชม นี่ครับกินบรรยากาศไปเลยนะครับผม สบายๆนะครับ บรรยากาศชิลๆเย็นๆนะครับ กับท้องทุ่งนานะครับของข้าพเจ้า ครับ นี่ครับเข้าข้างในคืนนะครับ เข้าข้างในคืนนะครับ นี่นะบรรยากาศนะครับ ก็พอมาถึงในหมู่บ้านนะครับ เราก็จะมีคอนกรีตนะครับ รวมระยะทางคอนกรีตก็ประมาณ200 เมตรนะครับ เนี่ยทางนี้ก็ลื่นเหมือนกันนะครับถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ค่อนข้างลื่นอยู่ต้องขับให้ระมัดระวัง นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ เราก็จะเจอคอนกรีตนะครับผม คอนกรีตสวยงามมากนะครับนี่ครับ เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ หมู่บ้านเราก็อยู่แบบมีความสุขนะครับผมมีแค่14หลังคาเรือนครับผมอยู่แบบมีความสุขนะครับ นี่ครับ อยู่แบบเงียบๆนะครับผมใครมาสวนเราก็ไม่ยากครับ ข้างหน้าครับรั้วสีชมพูนะครับผม มีทั้งหมด3บ้านบางคนมาถึงเอ้าก็สีชมพูเหมือนกัน3บ้านจะไปทางไหน บอกเลยครับไปทั้ง3บ้านก็ได้ครับญาติพี่น้องกันเองนะครับ นี่ครับสีชมพูยาวยืด100กว่าเมตรนะครับ200 เมตรนั่นแหละ นะครับ รั้วสีชมพูนะครับผมถึงแล้ว นะครับสวนผมก็จะอยู่ด้านขวานะครับให้เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ นี่ครับหน้าบ้านผมก็สูสีนะครับทางครับ ทางก็เละตุ้มเป๊ะไม่เบากันนะครับ นี่ครับ ทางเละตุ้มเป๊ะเลยทางหน้าสวนนะครับ แล้วก็เข้าบ้านกันเลยนะครับผม ทางเข้าบ้านก็เละตุ้มเป๊ะอีกหน้าบ้านหน้าสวนนะครับ อ๋อมา รถมาติดข้างใน เนี่ยทางเข้าบ้านรถติดหน้าบ้านอีกลื่นอีกทางเข้าบ้านก็ลื่น เละตุ้มเป๊ะเลยครับผมหน้าบ้าน รถก็มาติดอีก โอเคเอาให้ชมเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับที่ติดตาม